ต่อกับ Bungo Stray Dogs กันต่อนะครับ กับสกิน เอโดงาวะ รัมโป สกินนี้จะเป็นของตัวละครจิตรกรนะครับ จะสุดยอดขนาดไหน เรามารับชมกันเลยครับ
僕が良ければ全てよし。
หวังว่าจะถูกใจเมนนักสืบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ